ในวันนี้จะขอนำเสนอพระประวัติของเจ้าฟ้าชายของเมืองไทย ซึ่งว่ากันว่าเป็นรัชทายาทโดยสันนิษฐานตามกฎมนเทียนบานว่าด้วยการสืบพระราชสันตติวงศ์ปีพุทธศักราช 2476 สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ เพราะประวัติศาสตร์คือความรู้ ช่อง kanalab สวัสดีครับ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมาร ประสูติเมื่อวันศุกร์ที่ 29 เมษายน ปีพุทธศักราช 2548 ในเวลา 18:35 น.ณ โรงพยาบาลสิริราช เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 ซึ่งประสูติแต่ท่านผู้หญิงศรีรัตน์สุวดี ขณะยังเป็นพระวรชายา ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร และพระองค์มีพระเชษฐภคินีต่างพระมารดาสองพระองค์ หมายถึงพี่สาวต่างพระมารดา คือสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดา และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา โดยในขณะที่คณะแพทย์ถวายพระประสูติโดยการถวายการผ่าตัดเมื่อแรกประสูติ พระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติทรงมีน้ำหนักทั้งสิ้น 2,680 กรัม ความยาวพระองค์ 47 เซนติเมตร รอบพระเศียร 31 เซนติเมตร ลืมพระเนตรในเวลา 19 นาฬิกา มีพระพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง พระเนตรโต พระนาสิกโด่ง พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระราชหัตถเลขา ขนานพระนามพระองค์ว่า พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ เมื่อวันที่ 15 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2548 และยังพระราชทานเสมาอักษรพระประมาภิไธยภปรทองคำ ส่วนพระนามของพระเจ้าหลานเธอพระองค์นี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงพระมหากรุณาธิคุณอธิบายว่า พระนามของพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชตินั้น คือผู้ทำประทีปคือปัญญาให้สว่างกระจ่างแจ้ง ผู้ทำเกาะคือที่พึ่งให้รุ่งเรืองโชติช่วง แล้วต่อมาเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2548 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ 9 จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เขียนพระนามของพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติเป็นภาษาอังกฤษว่า His Royal Highness Prince ทีปังกรรัศมีโชติ จนต่อมาเมื่อวันที่ 17 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2548 จึงได้มีพระราชพิธีสมโภชเดือนและขึ้นพระอู่ตามแบบแผนพระราชประเพณีณพระที่นั่งอนันตสมาคมเมื่อพระเจ้าหลานเธอมีพระชนมายุครบ1 เดือนและนอกจากนั้นในวาระที่พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติทรงเจริญพระชันษาครบ1 ปีในวันที่ 29 เมษายน ปีพุทธศักราช 2549 นั้นกรมธนารักษ์ได้จัดทำเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกชนิดขนาดราคา 50 บาททำด้วยทองแดงผสมด้วยนิกเกิลน้ำหนัก 21 กรัมขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 36 มิลลิเมตรจำนวนผลิตไม่เกิน 500,000 เหรียญลวดลายด้านหน้ากลางเหรียญมีพระรูปของพระเจ้าหลานเธอพิมพ์พระพักตร์ทางเบื้องซ้ายภายในวงขอบเหรียญด้านขวามีข้อความว่าพระองค์เจ้าด้านซ้ายมีข้อความว่าทีปังกรรัศมีโชติด้านหลังกลางเหรียญมีข้อความว่าพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติทรงเจริญพระชันษา1 ปี 29 เมษายน 2549 50 บาทโดยภายในวงขอบเหรียญด้านขวามีรูปลูกไก่ยืนอยู่บนหัวเม็ดทรงมันซึ่งเป็นส่วนหนึ่งสำหรับม้วนเก็บแผ่นจารึกเบื้องล่างมีข้อความว่าประเทศไทย และสุดท้ายนี้นี่คือพระประวัติของพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติซึ่งต่อมาได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2562 จนถึงเวลาปัจจุบัน ถ้าคุณชอบเรื่องราวต่างๆทางประวัติศาสตร์อย่าลืมกด Subscribe Like Share กดกระดิ่งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจในตอนต่อไปหากมีข้อเสนอแนะใดๆหรืออยากรู้เรื่องอะไรอย่าลืมเขียนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ